หนีเออเฮ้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 อเอาละครับกล่าวสีชมนะมีกับผมในการ ncrazy tv วันนี้ก็มาอยู่กันในแมปโรงเรียนของเกม the Ghost นั่นเองนะแบบนี้ก็จะมีเป็นเซอร์ตัวใหม่นะใช่ไหมเป็นผีตัวใหม่เนาะใหม่เนาะใช่ไหม
ใช่เซอร์เฮียอะไร
เออ เออทำไมกูมาเล่นเครื่องนี้แล้วมันเล่นยากจังวะ <laughs> ดู
ไม่ยากหรอก
กูมันเหมือนมันเดินช้าลงอะเข้าไปดิ
อ่านไม่ออก มันเขียนตัวหนังสือโคตรมัวเลย
เปิดเข้าไปมึงอ่านเฮียอะไรเนี้ย
Open the gate
มึงดูดิมันหงอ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 
มึงบังกูเนี่ย
<laughs> มึงอะบังกูและโหมดนี้เราต้อง
ปิดเปิดไฟบ่อยๆ
เออเพราะว่ามันจะเป็น เอส ซี พี ใช่ไหมไหม
เอส ซี พี อะไรคือ what the fuck
เอส ซีพี ก้อน
อะไรนี่
รูปปั้นนะเออ
อะไรวะ มันไม่ใช่ เอส ซี พี โว้ย
เอส ซี พี ไม่รู้จักไง
มันไม่ใช่ เอส ซี พี
มันคือ เอส ซี พี
มันคือผี
มันคือ เอส ซี พี กู
อยู่ไหนวะ
กูก็บอกมันคือ เอส ซี พี ถ้าเราหลบอยู่ในห้องนี้นานๆแล้วก็
อืม โหมดอะไรวะ กูลืมเลย
มึงเอาหมดเลยมันหมดหนีไง
เอาโหมดหนีเหรอ Escape
เออเราก็ต้องหนีออกจากโหมดนี้เฮ้ยมันต้องมันมีของเลยนะ
เออ เก็บของปิดไฟเปิดไฟ
กูอยู่ กูอยู่ห้องเรียนเอ้ยใหม่เราต้องอยู่ด้วยกันสิไอ้เหี้ยเผื่อแม่งมันโผล่มาแล้วกูดับไฟแล้วกูก็ตายดิ
ก็ตายหาด้วยกันไปเลย ไฟขดับมันเอาคนนั้นแหละ อยู่ด้วยกันก็ช่างเถอะมันตายเหมือนเดิม
ไม่จ้าถ้าเราไม่ส่องไฟใส่หน้ามันมันเออเรามันละสายตาเนาะใช่ไหม
อืม
เชี่ยสรุปมันยากกว่าอันผีผีหัวโล้น
เออยากกับผีหัวร่นอีกไอ้เหี้ยไฟแม่งดับเองบ่อยด้วยนะ
<laughs> ผีหัวโล้น ทำไมไปไหนแล้วอ่ะ
ก
ไปไหนู
หาของอยู่
แล้วมึงอยู่ห้องไหนเนี่ย
กูเห็นละ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นของ มาทางนี้ เข้าห้องนี้แหละ เออ มีของแน่นอน
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยห้องครัวอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลย
มี เฮ้ย มึงเชื่อกูดิ มันมีเว้ย
มันไม่มี
มันม
ถ้าสมมติมันเข้ามานี้เนี่ยเราดับไฟผัดกันนะ
ี
<laughs> ถ้ามันอยู่ดีวับมาต่อหน้าเนี่ย
ไอ้ทางนี้มัน มันมีทางย่อเข้าได้ไหม ไม่ได้ กูหาทางเข้าแป๊บนึง
มันเข้าไม่ได้
ได้ กูเห็นมันมีของอยู่ในเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวออกไปดูก่อน
มึงมันมั่วมันต้องเข้าอีกทางเอ้ยเอาผีกระชากจอเอากูอยู่ไหนนี่
มัวก็เฮียแล้ว ตรงนี้มันมีของ ตรงนี้
ไม่มีมึงมั่ว
มัวก็เฮียละ ตรงไหนวะ นี่มันมีของอยู่ตรงนี้
ไหน
กูมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ
นี่ไงมันเป็นห้องทะลุกันเนี่ยหรือเปล่าไม่ใช่นี่วะ
ไม่ใช่อยู่วะ ห้องนี้มันเข้าไปตรงนู้น เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมีเลือดใครไม่รู้สีม่วงๆด้วย <laughs> หรือว่ายาม่วงวะ
เออห้องเนี้ยมีของ
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
ไหน
เก็บมาละ
มึงเก็บอะไรมา
ไม่รู้เนี่ยกูถืออยู่เนี่ย
อ๋อ
ติดไฟก่อน เออ
แป้นอะไรไม่รู้
เออ ใช้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย
เออเดินไปเรื่อยๆก็แล้วมันไม่
หาของดี
มันไม่อธิบายเหรอ
ไม่ <laughs> มีคำอธิบายอะไรเลย คือแผ่นอะไรไม่รู้ไม่มีชื่อด้วยนะ
ใหม่ไปชั้นสองปะ
หาของก่อน
หรือว่าชั้นแรกก่อนเนาะ
ชั้นแรกให้หมดก่อน ไม่มีอะไรเลยวะ
มาช่วยหน่อยฮัลโหล ถ้ามันมามันจะมีเสียงไงนะไหม
มันมีเสียงนะ
เหมือนคนสาขากระเดดปะ
เออ
<laughs>
Find the key open the door อ่า อ่า
ฉันอยู่ไหน
ไฟกูดับอีกแล้ว very good ใช้ได้ไหม
ตายแล้วก็ตายเลยด้วยนะเกมควยนี่
เออโอ้ย
<laughs> ไม่ แม่งยากด้วยเหี้ย แม่งโอกาสกูเลย ไม่
เดี๋ยวนะไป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 กูดับไฟก่อนปิดเปิดใหม่
มามา เป็นแท้งเอง
หาอยู่
มึงกันหลังให้กูนะ
กันหลังก็เฮียละ ใครส่องมันก็จะนิ่งใครไฟดับมันก็จะเอาคนที่ไฟดับไว้
เหรอ เอาไอ้เหี้ย
มีอะไรไหมเนี่ย ถ้าเราเจอไอ้อะไรนะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
หืม
กูคิดก่อน มันอ่า อ่าตลอด
เราต้องจ้องหน้ามันตลอดปะ เออแล้วมึงกระโดดยังไงอะทำไมขึ้นไม่ได้ มันกระโดดตรงไหนวะ
<laughs> เดินขึ้นมาเลยก็โง่เลยแหละ
เออ อ๋อมันดับเองมันดับเอง
อ่า เราต้องหาฟิวส์มาต่อไฟเพื่อให้เปิดไฟติดอัตโนมัติยาวๆไอ้คนคนก็โง่
เดี๋ยว มึงเดินมึงบอกมึงเดินแค่ไปโง่
ทำไมอ่ะ
ๆเอ้าเดินตรงไหน
มันยากอ่ะ
เอ้ากูเดินขึ้นไปไม่ได้นะไหม
<laughs>
เอ้า
ทำไมอะทำไมขึ้นไม่ได้
เอ้าอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปหาของก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟไฟดับ what the fuck
What the fuck
ไอ้เหี้ย ว้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูแตก
มันไม่ใช่ เอส ซี พี ไม่ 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 มันมาแล้ว
เพื่อนมาละกูแตก
กูรู้แล้วเดี๋ยวเอาเพื่อนมาเล่นด้วย
แตกไอ้เหี้ย
ไม่แล้วเดินจ้องหน้ามันไป
ไฟมึงดับตอนไหนมึงตายตอนนั้นแหละ
อุ้ยใหม่มึงดูมันขยับก่อน
ไปแล้ว
มันขยับมาเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยกูแตก
เออมันมามันมาเรื่อยๆโอเคกูยอมตายดีกว่าว้า
หวย ไอ้เหี้ย
หาเขาเป็นผีเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ากูก็นึกว่าก้อนหินไอ้เหี้ยทีแรกอะกูเดินไปชนกูแตกไอ้เหี้ย
เอ้า เอามันเปลี่ยนใหม่เหรอะตอนแต่ก่อนเป็น เอส พี นะมันไม่ได้เป็นหินแบบ
แต่ก่อนเป็นตัวนี้แหละ
ปีกงี้ เหรอกูไม่เคยเจอหน้ามันเนาะ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งบอกใหม่มันอมไอ้เหี้ย
นะ
ไม่มึงเดินหน้าไปดิ
ฮะ
เสร็จแล้ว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 
โอ้
ไอ้ไม่มึงเอาของให้เจอทำไมวะ
ทำอะไร ไอ้ตัวอะไรไหม
เหี้ยเลยวะเนี่ย
แม่งเดินไวนะอย่างนี้แล้ว อย่างสั่นนี้
โอ้ยข่าวท้องแข็งเลยเหี้ย
หน้าดึงดาวมาดู
เปลี่ยนดิเปลี่ยนเป็นเทพดิเปลี่ยนชื่อไหม
เปลี่ยนแล้วชื่อนะ
เปลี่ยนแล้วมาเล่นไหม
รอทุกคนแล้วเนี่ย
โอเคครับเอ้าไม่ด่านอะไรเนี่ย
คนครบแล้วกูจอกูได้
เอ้ามึงมึงปรับเป็นใช้เวลาเอาชีวิตรอดเก้าสิบนาทีเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงแฟน
เออ
เอาไม่เอาด่านหนีวะ
ด่านนี้เอาจริงๆสมองอย่างพวกเหี้ยนี้มันจะหนีได้ไง
ครับ
เอ๊ะเปิดประตูเฮ้ย
กูมาแล้วกูอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมทำไมเราอันนี้อีกอีกอย่างหนึ่งวะ
กูหาคนไม่เห็นว่ะ
แล้วมาเคี้ยอะไรวะเนี่ย
ดับไฟก่อนเออเราอยู่ครบแล้วว่ะ
เฮ้ยเราไปจ้องหน้าผีไม่เราจะรอดนะ
ไม่รอดหรอกตายแน่เหี้ยตายแน่เข้ามาตามกูมาเดี๋ยวกูเปิดเอง
ใครเป็นผีวะใครเป็นผีวะ
มึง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 พยายามอย่าให้ไฟดับเอามึงปิดปิดปิดเปิดปิดไฟไปด้วย
ตัวเราไปด้วยกันตัวไปด้วยกัน
ไม่ต้องเปิดปิดหรอกเปิดปล่อยมันดับไปเหี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ <laughs> เฮ้ยใหม่ทำไมด่านแปลกๆว่าไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
นี่เรา
มันสุ่มเกิดคนละฝั่ง
เออต่อไปนี้เราก็จะอยู่ด้วยกันนะฮะก่อนกันมีแก๊งเป็นกลุ่ม
อ๋อ
ไม่ ไอ้เหี้ยมันตาม
เฮ้ยไฟดับ
อ้าวไอ้เหี้ยเราตายกันหมดเลย
อะไรวะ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 
มึงช่วยกันหาของด้วยช่วยกันหาของ
ซ่อนซ่อนด่านซ่อนนี่ด่านซ่อนเอาชีวิตรอด
เออซ่อนซ่อนเราไอ้เหี้ยไฟดับ
เก้านาทีเฮ้ยแต่แต่แต่เราจะไม่ซ่อนไว้เราจะเดินเดินหาผี
ไปไปไป อย่ารอดอยากรอดอย่าตามมา
ใครเป็นผีวะ
ไม่รู้
ไม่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 เป็นบอท
ผีเป็นบอทเลย
ผีเป็นบอทรอบนี้
โอ้ผีไก่งั้นน่ะ
ให้กูเป็นผีไหมล่ะ
เอาไม่ไก่นะ มัน
เฮ้ยปิดประตูทำเหี้ยอะไร
พวกมึงอยู่ชั้นสองเหรอ
บ้า
ไม่ปล่อยไอเบสไป
เขาก็อยู่ด้วยกันนี่เบสมันอยู่ใส่ตัวเอาเบสหายไป
ปล่อยไอเบสไป อ้าวเบสอยู่คนเดียวไม่ได้ไอ้เหี้ย
หาย มีคนหายหนึ่งคน
อ้าวบุคคลสูญหายไอ้เหี้ย
มา
ตัวตัวอยู่กับเขาไว้นะตัว
แม่งหน้าต่างกับเหี้ยมากเลยอะ
ปิดประตู
ปิดประตูไว้อย่าให้มันเข้ามาย่อกดย่อมันจะได้ไม่เห็นชื่อหรือเปล่าวะ
เห็นมันเดิมมัน
อะไร
เออแล้วไฟไฟฉายเนี่ย
ถ้ามันอยู่ไกลมันจะไม่เห็นเว้ย
ถ้าเรากดไฟฉายมันมันมันรีใหม่ใช่ไหมแบบนี้
ใช่มันจะรีใหม่แต่ว่ามันจะดับไปชั่วหนึ่ง
ใช่ใช่มันจะเรียนเอง
อืม ถ้ามันแบนเปิดเดสัน
อ้าวก็มันแบตหมดมันก็ดับผีผีมันก็จะวาร์ปมาหาเราเว้ย
ใช
ถ้าถ้าเจอ่ผีแล้วมันมันก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆเหมือน เอส ซี พี นั่นน่ะ
อืม
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับ
เออนั่นแหละ แล้วไอ้เคียนุ่นก็ค่อยคุยกับเมียไอ้สัตว์กู
นี่ไงเออเขา
เออ
อัดคลิปอยู่
มาเล่นบ้านของนิว ไอคนที่เล่นฟาร์มมันนั่นน่ะ
คลิปพลาดคลิปเสียแล้วเนี่ย
เออเบสทำไมทำแบบนี้อ่ะเบส
มึงดูมึงดูมันทำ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 
เออ
เออแย่ว่ะ
แย่ว่ะแย่ว่ะโอ้แย่ว่ะเอออัดประจานเลยเนี่ย
โอ้ เพื่อนกู
อัดทีม ทีมไปเลย
อัดคลิปประจานเลย เอ้ย
เพื่อนเพื่อนเขาพากันเล่นเกมเทพคุยกับสาวทุกคนดูไว้นะ
เออรับไม่ได้คุณผู้ชมเออ
เออ เราไม่ได้ว่ะ
เอาล่ะหลบในห้องน้ำเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยจากหลายๆ part ที่ผ่านมา
เฮ้ยเราไปหลบในห้องน้ำกันเถอะพวกเรา
ใช่จากหลายๆ part ที่ผ่านมาเราตายในห้องน้ำตลอดเลยน้อง
ไปเถอะไปเถอะ
ใช่ดีมาก
ใหม่
เออไอ้เหี้ย ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เล่นไหมเล่นไหม
แล้วไม่ออกกันในห้องน้ำเนี่ย
เออมีห้องน้ำสองฝั่งวะ
The Ghost นะจะโหลดมาเลยเดี๋ยว
ทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
ห้องมันได้แค่ห้าคนโหลดมาทำไม
ห้องห้องได้แค่ห้าคน
คนครบแล้ว
The Ghost เกมผี
จะเอ๋ จะเอ๋
จะอีเอ้ยเอ้ย
มันคือเกมผีนี่เกมเกมผี
ตามมา
เอาชีวิตรอดจากผี
เออ
กูเดินมาไหนวะเนี่ย
เจ็ดนาทีแล้วใหม่เรากำลังจะรอด
เขาอยู่ห้องเนี่ย
ขึ้นไปชั้นสองโดนแน่เลยวะ
เฮ้ยใหม่ไปชั้นสองปะ
เอ้าติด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 เอ้าออกไม่ได้ติดโอ้นี่ไง
ฮะ
มาอออกันไว้ดี
เฮ้ยไฟกูดับไอ้
ใหม่ไปชั้นสองปะอยากจะ
จัดมาอย่าให้เสีย
ไปหาผีปะไปหาผี
ชั้นสองเลยป่ะที่รักมา
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเปิดเองตามมาตามมาตามมา
เออตามมาตาม เอ้ยเออเออนำมึงนำมึงนำ ระวังหลังด้วยนะระวังหลังด้วยนะ
ตาย กูตายกูวิ่งไงนะขึ้นชั้นสามเลยแล้วกัน
พี่จ๋า ท่านอยู่ไหนเอ่ย
จะเอ
ไอ้เบสไม่รู้อยู่ไหนนะปล่อย
มาขายข้าวหลามเป็นเพื่อนผมไหม
ปล่อยไว้ ปล่อยมันตายไป
เอ้ากูอยู่ตามหลังพวกมึงเนี่ย
มาแล้ว
ถ้ามันหมดเวลาจะเป็นไรเนี่ย
อ๋อก็ชนะไง
เราก็จะชนะ
เย้เราจะชนะแล้วทุกคน
เออเดี๋ยวเราไปเล่นอีโหมดหนึ่งกัน
ยังไม่ถึง
เวลายิ่ง
พอชนะแล้ว
ครึ่งนาทีเลยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย
นานยิ่งอยู่นานผีก็จะยิ่งยิ่งโผล่นะ
ใช่ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นใครหรอก
ยังไม่เห็นผีสักตัว
ไอตัวเต้นอะไรอยู่ด้านบนนั่นน่ะ
Very good
เฮ้ยเอ้าเราพวกทิ้งกูไว้ข้างล่าง ไม่
เอ้า
เอาแยกแยกกันหมดเลย
ฮะ
อยู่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 ข้างหลัง
อ้าว กูอยู่คนเดียว
โอเคครับไม่อยากเห็นหน้ากันเลยแหละคิดถึง
อยู่คนเดียวก็เหี้ยแล้วมันก็อยู่ อ้าว
กูอยู่คนเดียว
อันนี้บอกเบสไอ้เหี้ย
นี่มันคุยกับใครนี่ไงชั้นล่าง
กูอยู่คนเดียว
อ๋อนี่ไง
เอาเจอเจอ
โอเค
เนี่ย
เจอเราอยู่ด้วยกันอยู่โอเคโอเคโอเค
บ๊ายบาย
กูก็ว่าอยู่ใครว่าชื่อ
โอเค
เค ยูวายบอกเบสเอง
อาบน้ำกินข้าวหรือยังอ่ะ
โอ้ย
ไอ้ห่าเบส
มึงลงไปข้างนอกก่อนเราอัดสี่คนก่อนก็ได้มา
ดูมันมันเล่นกับเพื่อนเลยดู
เออไอ้เหี้ยดี
ไปไป
บ๊ายบายก็อัดคลิปละ
ไล่
เอาละครับทุกคนวันนี้เรามาห้องกันสมุดกันนะฮะ
ก็เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จนะก่อนนะบ๊ายบาย
กดเลย
โคเหี้ยเลยกูจะตั้งชื่อคลิปว่า
บ๊ายบาย
เพื่อนเขาเล่นเกมผีแต่ไอ้เหี้ยนี่มันคุยอยู่เนี่ย
มานะพวกมึงอยู่ไหนกัน
ห้องสมุดนี่แหละ
เดินอยู่เดินอยู่มันออกทางไหนวะแย่เดี๋ยวกูย่อ
ว่า
กูอยู่ชั้นสองนี่
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ซ่อนได้ตรงนี้ซ่อนได้
โอ้ผีไม่ดูเลยใช่ไหมที่รัก
ผีไม่ดุเลยอ่ะต้องไปอีกโหมดหนึ่งครับ
เออใหม่มาเรามาซ่อนกันเถอะใหม่ซ่อนแอบซ่อนแอบ
เออ เข้ามาแล้วเข้ามาเจออยู่ไหนไฟดับเหรอ
เอ้า เอ้าดูเหี้ยอะไรกันเนี่ย
หน้ากับเจอแม่งย้ายตัวเดียวกันเลยเหี้ย
ขอแคปหน่อยก็แล้วกัน
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันโอ้พวกมึงทิ้งกูไม่ได้นะ
ตลกว่ะ
ยังเบ็ด
เมื่อกี้ยังเดินอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆ
ปล่อยตายเลย
ตามกูมาแล้วทุกคนจะปลอดภัยไหม
ได้เลยไหมนำไป
ไอ้มัน moonwalk มันได้ไหมวะ moonwalk
ไหนมึงลองถอยดิ
นี่ไงจริง จริง
เอ้าหายหมด
เอองงว่ะ
เอ้า
พี่อยู่ไหนครับ
เออผีอยู่ไหนอะไม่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 ดุเลยอะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ผมบอกว่าไม่ดูแน่นอน
เออถ้าหมดถ้าหมดเอาชีวิตหนีอ่ะคือโหด
ทุกคนเป็นอะไรทำไมต้องวิ่งตามกูหมดเนี่ยไม่มีเส้นทางชีวิตของตัวเองหรือไงวะ
ผีผี ผีเฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
no no no
จ้องกูจ้องมันอยู่กูจ้องมันอยู่กูจ้อง
no
จะเอจะเอจะเอ
มันอยู่ จ้องมันอยู่จ้องมันอยู่
กูไปละกูไปละ
เฮ้ยเฮ้ยไฟกูดับไฟกูดั
โอ้
กูไปละกูไปละ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
กูแตกไอ้สัส
ช่วยกูด้วยมัน
ไอ้ตัวก็แตกแล้ว
มันมันมันมามาเลยอะ
โอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูเดินบันไดลงมาไม่เจอเลยเหี้ยกูอยู่บันไดพอดีต่อหน้ากูเลย
เฮ้ย player หนึ่งมึงยังรอดว่ะเพื่อน
เออกระพริบไฟ
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้างเหลือเวลาสี่นาที
กูแตกก่อนเพื่อนเลยโอ้
เหลือกูอยู่กูจองมันอยู่
กูก็อยู่
ตกใจหมดเลยโอ้ตายได้ไงวะเนี่ย
กูก็เหลือ
หงิกหมดเลยพวกเคียนี่โอ้ยโอ้ย
หมดเลยเหรอ
เออหงิกหมดเลยกูจ้องมันอยู่กูจ้องมันอยู่
เหี้ยไฟดับพร้อมกันเหรอเหี้ยกูวิ่งผ่านมาเลย
ตัวอยู่ไหนเนี่ย
โอ้หงิกคาบันไดเลยมึงดูดิใครไม่รู้
ตัวตายยังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มาเอากูทีมาเอากูที
เจ๊ตายยังเจ๊ด้าตายยัง
โอ้เขาก็ตายเหมือนกันเลยว่า
เบสตายยังเพื่อน
ยังยังกูกูเทพมาก
อุ้ยไม่ มา
เบสไม่ตายมันอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยเพื่อนเจอผีแต่มันไม่เจอว่ามันอยู่คนเดียวมันไม่เห็น
มีใครรอดบ้าง
กูไม่รู้กูไม่รู้อยู่
เพื่อน
เออ
ไหนพวกมึงแม่งหายหายหมดเลย
อยู่ดีๆก็โผล่มาจากหน้ากูข้าง
กูต้องจ้องมันไว้อะ
ที่แรกอะมันอยู่กับกูก่อนเว้ย
หน้าเลย
มันอยู่กับ
แล้วไฟพวกมึงดับมันเลยไปเลยทีเดียว
มันอยู่กับกูกูกูติดกำแพงใหม่กูออกไม่ได้
ชิบหายแล้วนิว bye bye จ้า
แตกไปหนึ่ง
ว้า
กูอยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างนอก
กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
หืม
เอาดิ
ตัวรอดปะเนี่ย
มีใครรอบ้าง
กูรู้กูรอดอยู่กูจ้องมันนี่อยู่
หืม
ว้ายไอ้เหี้ย
แตกเรียบร้อยวันนี้ก็แตกแล้ว
เราคือผู้เหลือรอด
ฉันคือวิญญาณดูดิแม่งหงิกเลย
มึงดูเทพมันรอดมันไม่เล่นนะมึงมึงดูแล้วกัน
เดี๋ยวเทพ
ฮ่าฮ่า เอาเกมมันชีวิตรอดไงเตียมันต้องรอดอยู่แล้ว
เทพโดน เทพ เทพรอดแน่เทพเทพจะรอดหรือเปล่า
อ้าวบอ แล้วไอ้ใครแม่งนอนคาดบันไดอยู่นี่
สมชื่อนะมึงเทพไม่รวมกลุ่ม
เทพไม่รวมกลุ่ม
เทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่อยู่กับเพื่อน นั่นแหละคือเทพเว้ย
ใหม่มันอยู่ไหนวะ
กูอยู่
เทพกู
ลองวิ่งหาดูสิ
อ๋อมันปรับมาใหม่มันเปิดประตูได้ด้วยผีแต่ก่อนผีทะลุประตูได้เลยนะ
เออตอนนี้
เอามึงเป็นผีมึงก็จะฆ่ากูดิ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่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 
นิวไม่เห็นกูจริงๆเหรอ
เราจะดูเพื่อนนี่
มึงมึงไปทางเมื่อกี้ไม่เห็นกูเหรอ
ไม่นะ
กูอยู่ทางเมื่อกี้นี่แหละ
มึงอยู่มึงอยู่หน้าบ้านปะหน้าบ้านที่ทางเข้าแล้วเข้าปะ
Was for
มึงมาตรงศพไปเจอดิ
ไม่เห็นชื่อกูหรือไง
มึงมาตรงศพไปเจอดิ เราจะเห็นมึงไหมถ้ากูเป็นผี
อ้าไฟกูดับ
มาตรงกองศพมหากาพย์นี่ดิ
ต่อ
แล้วนี่เห็นอะไรแล้ว
หงิกเลย กูไปละ ไอผีอยู่ไหน
ไม่รู้
ใครมันเปิดไมค์ในเกมวะ
ไปละ ไม่รู้
บ็อกเจอร์ปิดไมค์ในเกม
กูพูดไม่ได้
ไม่
มันก็ไม่ได้ยินเสียงในเกมเดิมป่ะโทรศัพท์กูไม่ได้
ได้ยินได้ยินไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเสียงกูจะหายกูไม่รู้มันจะหายไหม
ได้ยินได้ยิน ถ้าเสียงหายก็อัดใหม่เพราะ
เออไอ้เหี้ย
เพราะเบสคุยกับแฟนยังไงล่ะ
เออบ็อกเบสเคียเออ
เอาว่าเวลาเหลือแค่หนึ่งนาทีนิดๆแล้ว
เอาอะไรไงล่ะ
กูยัง
เฮ้ยแบ
ครับ
รอด
ตจะหมดอ้าวแล้วตาย
เนี่ย
กูกับเบสยังรอด
กูตาย
เอาเวทตายเหรอ
ตายแล้ว
หาย
เอา
แม่งเอ้ยผีเปิดประตูมาใส่กู
เทพไม่รวมกลุ่ม
กู
ชิบหายละชิบหายละ
อ้าว บอกไม่คนเดียวอ่ะ
มันหงิกอยู่ไหนอะไม่มึงมากองซักศพเดี๋ยวกูดูให้ว่าผีไหม
ไอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วบังหามาอยู่ตรงนั้นนี่เอง
กูอยู่ตรงไหน
ยังไงมึงวิ่งลงไปเมื่อกี้นี่
แต่แต่เราไม่เห็นผีด้วยนะเว้ย
โอ้ศพกูโคตรอนาถเลยเพื่อน
นอนกองบันไดไอ้เหี้ย
แต่กันสามคนไม่ง
<laughs> กูนั่งล่างสุดเลยสัตว์
กูอยู่ตรงกลางนี่ไง
เขาเรียกว่าศพชั้นต่ำเหรอ
ดูหน้าดิดูหน้าแม่งหัวจุ่มก็แม่ง
ใครอยู่ศพชั้นสูงวะ
จุ่มมันเลย
เฮ้ยกูเจอผีกูเจอผี ผีอยู่ตรงนี้อยู่ตรงประตูนี้เปิดให้โอ้ยผีเจอบังหาใหม่อะ
ไม่แตกกัน
กูยังไม่แตกผีอยู่กับกูใคร
อ๋อนึกว่าแตกแล้ว
ใหม่ไปอยู่หน้าบ้านนี่เหลืออีกไม่กี่ปีเอง
ปิดประตู ไปละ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 บ๊ายบาย
อ้าวไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง
แตกเหมือนเดิมโอ้เราแพ้เหรอที่รัก
เจอกัน อีพี
ไม่นะ
หน้านะโอเคครับ